คดีคุณทักษิณวันนี้ที่โดนที่ติดคุกไปแล้วเนี่ยตอนนี้ที่ตัดสินเขาว่าผิดและติดคุกหนึ่งปีเนี่ยทุกคดีหมดอายุความหมดแล้ว เป็นคดีที่หมดอายุความหมดแล้วท่านผู้ฟังตามกฎหมายปกติ แต่ทำไมอ่ะเอา หมดอายุความก็ไม่ไม่ยากอะไรกูรัฐประหารปีห้าเจ็ดขึ้นมา อ่าแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ แก้กฎหมายว่าไม่มีอายุความเออ อ่าไม่เป็นไรมึงไม่มีอายุความไม่ว่าแค่นั้นไม่พอ ยังแก้กฎหมายนะให้ย้อนหลังไปเอาผิดเรื่องนี้ คือกฎหมายมันออกมาเนี่ยไม่มีกฎหมายประเทศไหนแล้วครับที่เขาย้อนความไปเอาผิดในอดีตคือถ้ามึงจะหมดอายุความมึงก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ที่ย้อนไปเจตนาไปเอาผิดคุณทักษิณ นอกจากเขียนกฎหมายให้หมดไม่หมดอายุความแล้วยังเขียนว่าให้กลับไปย้อนเอาในอดีตได้ซึ่งทั่วโลกที่ไหนที่ไหนไม่มีใครก็ทำเหี้ยๆแบบนี้ มึงก็ทำหน้าด้านๆกันอย่างเงี้ยเหี้ย แล้วก็อ้างว่านี่กฎหมายกฎหมายก็มึงเขียนเอง แล้วนี่ยังไม่เหี้ยเท่านะนี่สองอย่างเนี่ยนะครับอ่ะไม่หมดอายุความไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกันเอาแต่มึงย้อนความไปเอาเขาคนเดียวเนี่ยอันนี้ยุติธรรมไหมมึงแกล้งเขาเปล่า เอาไม่เป็นไรเอาแค่นั้นก็ได้ไม่หมดอายุความก็ได้แต่มึงควรจะให้เขากลับมาต่อสู้คดีด้วยความยุติธรรม แต่ไม่ ที่เหี้ยที่สุดที่มันทำคืออะไร เขียนให้ศาลพิจารณาคดีลับหลังจำเลยได้ด้วย ไม่ต้องมีจำเลยขึ้นศาลคดีคุณทักษิณห้าคดีเนี่ย รวมทั้งไอ้ที่ติดตัดสินติดคุกเนี่ย ทั้งหมดนี้คุณทักษิณไม่เคยขึ้นศาลเลย แม่งพิจารณากันเองระหว่างโจทก์กับศาลมึงคิดเอาแล้วกัน มีแต่โจทก์มีแต่สำนวนคตสมีแต่โจทก์ที่จะทำร้ายทักษิณแล้วก็มีแต่ศาลและศาลก็ตัดสินได้ด้วย โดยไม่มีคำแก้ต่างของจำเลยเลย ไม่มีเลยแล้วตัดสินว่าเขาผิด ถามว่า เรื่องคุณทักษิณเนี่ยความยุติธรรมมันมีไหม ทวนความจำให้ฟังนะ ไอ้ที่กล่าวหาเขาจนเขาเข้าคุกไปหนึ่งปีเนี่ย แม้แต่หนึ่งปีแม่งก็ไม่ควรคดีที่คุณทักษิณติดคุกวันนี้ที่ตัดสินแปดปีเนี่ยมันมาจากอะไรอ่ะห้าคดี ห้าคดีอ่ารอดสองโดนสาม อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เริ่มต้นคดีเหล่านี้มาจากไหน รัฐประหารปีสี่เก้า รัฐประหารเสร็จ แม่งตั้งคณะไอ้แก้วหน้าม้าเนี่ย เนี่ยไอ้แก้วสันเนี่ย เป็นหัวโจกตั้งคตส หาความขุดคุยเชื่อมโยง พยายามทำสำนวนใส่ร้ายเขาให้ได้ ก็ได้มาสี่ห้าคดีอย่างที่ว่าเนี่ย นะครับ ก็ตั้งขึ้นมาโดยคณะรัฐประหารปีสี่เก้า และยิ่งกว่านั้นสี่เก้าขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตั้งในพวกเฮียนี้เท่านั้น แม่งโละกฎหมายใหม่หมด โละองค์กรอิสระใหม่หมดตั้งศาลรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเองแล้วขอโทษนะมีอำนาจเหนือศาล นะครับเหนือนิติบัญญัติเหนือสภาสภามันก็ตั้งคนมามาออกกฎหมายเองคิดดูแล้วกัน กฎหมายมันต้องออกจากประชาชนไม่ใช่ออกจากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันนี้แม่งเหี้ย เสร็จปุ๊บ อ่าแล้วก็ บริหารมันก็นั่งบริหารโดยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งใช้อำนาจบริหารตุลาการตุลาการก็อยู่ภายใต้อำนาจมันก็ลองดีครับตัดสินไม่ได้ตามใจมันเนี่ยมันปลดนะ ศาลทั้งหลายอ่ะ มันปลดได้เลยมันมีมสี่มีอำนาจสูงสุดอ่ะผมบอกแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดกระบวนการเหล่านี้มันทำได้นะจัดตั้งกระบวนการอย่างนั้นเอาผิดทักษิณ แต่ทักษิณก็ไม่ยอมไงจะเรียกว่าหนี นะฮะ เขาถมถุยระบบที่กลั่นแกล้งเขา ออกไปสู้ต่างประเทศ ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เอาจริงไม่จริงอ่ะเนี่ย แล้วมานั่งดูเขาติดคุกอยู่เนี่ยหนึ่งปี ด้วยกระบวนการเหี้ยๆแบบนี้นะ ถูกไหม ยุติธรรมไหม กูถามแค่นี้ยุติธรรมไหม